สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการ ตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทยุตราชูคู่ชาวบ้าน ที่จะมาพูดถึงเนื้อหาสาระทางกฎหมายที่น่าสนใจ ที่จะมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ รายการของเราจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มโดยประมาณ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100วันนี้พบกับดิฉันพันนิกาทองสวัสดิ์ค่ะแต่วันนี้ดิฉันก็ไม่ได้มาคนเดียวเช่นเคยนะคะ ยังมีผู้ร่วมดำเนินรายการอีกท่านหนึ่งที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผมภาวินแสงคำชู มาร่วมดำเนินรายการกับคุณพันนิกาในวันนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับตราชูคู่ชาวบ้านในครั้งนี้ก็มาพบกับคุณผู้ฟังในช่วงต้นเดือนเลยนะครับ
ค่ะ
อากาศช่วงนี้ก็หนาวๆร้อนๆนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เตรียมเสื้อหนาวด้วยนะครับ
เอาไว้กันหนาวใช่ไหมคะ
เอาไว้ใส่คลุมกันแดดครับ แรงเหลือเกิน
โอ้ดิฉันก็คิดว่าเอามากันหนาวนะคะ เอาละค่ะ แต่ว่าวันนี้ดิฉันและคุณภาวินจะมาพูดถึงเรื่องราวของเอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดินกันค่ะ
ครับผม เอกสารสิทธิ์ที่ดินเนี่ยเรามีไว้เพื่อใช้ยืนยันกับคนอื่นครับ ว่าที่ดินบริเวณที่เราใช้อาศัยหรือทำกินอยู่นั้น เราเป็นเจ้าของหรือเราครอบครองเอาไว้อยู่ครับ
ค่ะ อย่างเช่นนะคะ ดิฉันมีที่นาแปลงหนึ่งเนี่ย ดิฉันก็จะต้องมีเอกสารสิทธิ์ที่ดินค่ะเพื่อยืนยันกับคนอื่นว่านาแปลงนี้เนี่ยดิฉันเป็นเจ้าของอยู่
ครับผม เอกสารสิทธิ์ที่ดินที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ได้แก่ใบจองหรือนส 2หนังสือรับรองการทำประโยชน์
ค่ะ
ได้แก่นส3นส3กและนส3ขครับ
ค่ะ
ใบไต่สวน หรือนส5และโฉนดที่ดินหรือนส4ครับผม
ค่ะ มาเริ่มกันที่ใบจองหรือนส2ก่อนนะคะ
ครับผม
ซึ่งใบจองหรือนส2คือหนังสือที่ทางราชการออกให้เพื่อเป็นการแสดงความยินยอมให้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินเป็นการชั่วคราวค่ะ ซึ่งใบจองนี้จะออกให้แก่ประชาชนที่ทางราชการได้จัดที่ดินให้ทำกินตามประมวลกฎหมายที่ดินค่ะ
ครับ ผู้มีใบจองจะต้องเริ่มทำประโยชน์ในที่ดินให้แล้วเสร็จภายใน6เดือนครับ และภายใน3ปี จะต้องทำประโยชน์ในที่ดินให้แล้วเสร็จ โดยเริ่มนับตั้งแต่วันที่ได้รับใบจอง และจะต้องทำประโยชน์ให้ได้อย่างน้อย75%ของที่ดินที่จัดให้ด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งที่ดินที่มีใบจองนี้นะคะ จะโอนให้แก่บุคคลอื่นไม่ได้ค่ะ เว้นแต่ จะตกทอดทางมรดกนะคะ และเมื่อทำประโยชน์ตามเงื่อนไขดังกล่าวแล้วเนี่ย ก็มีสิทธิ์นำใบจองนั้นมาขอออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือโฉนดที่ดินได้ค่ะ
ครับผม
แต่หนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือโฉนดที่ดินนั้น จะต้องตกอยู่ในบังคับห้ามโอน ตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดนะคะ คุณผู้ฟังคุณภาวิน
ต่อมาครับ
ค่ะ
หนังสือรับรองการทำประโยชน์ครับผม หนังสือรับรองการทำประโยชน์คือหนังสือรับรองจากพนักงานเจ้าหน้าที่ครับว่าได้ทำประโยชน์ในที่ดินนั้นแล้ว
ค่ะ
ได้แก่นส3นส3ก และนส3ขครับคุณพันนิกา
อืมค่ะ
ครับนส3เป็นหนังสือที่ออกให้แก่ผู้ครอบครองที่ดินทั่วๆไป
ค่ะ
ในพื้นที่ที่ไม่มีระวาง มีลักษณะเป็นแผนที่รูปลอย
อืม
ไม่มีกำหนดตำแหน่งที่ดินแน่นอน หรือ ออกในท้องที่ที่ไม่มีระวางรูปถ่ายทางอากาศครับ
ค่ะ
ซึ่งรัฐมนตรียังไม่ได้ประกาศยกเลิกอำนาจหน้าที่ในการปฏิบัติการตามประมวลกฎหมายที่ดินของหัวหน้าเขต นายอำเภอหรือปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอครับผมนส3เนี่ยนายอำเภอท้องที่เป็นผู้ออกครับผม
ค่ะ ส่วนนส3กนะคะ จะออกในท้องที่ที่มีระวางรูปถ่ายทางอากาศ โดยมีการกำหนดตำแหน่งที่ดินในระวางรูปถ่ายทางอากาศค่ะ นายอำเภอท้องที่เป็นผู้ออกให้ และอีกแบบหนึ่งนะคะ คือนส3ขค่ะ จะออกในท้องที่ที่ไม่มีระวางรูปถ่ายทางอากาศ และรัฐมนตรีได้ประกาศยกเลิกอำนาจหน้าที่ในการปฏิบัติการตามประมวลกฎหมายที่ดินของหัวหน้าเขต นายอำเภอหรือปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอแล้วค่ะ โดยเจ้าพนักงานที่ดินเป็นผู้ออกนส3ขให้ค่ะ
ครับสำหรับเอกสารสิทธิที่ดินต่อจากหนังสือรับรองการทำประโยชน์ได้แก่ ใบไต่สวนหรือนส5ครับผมคุณผู้ฟังคุณพันนิกา
ค่ะ ใบไต่สวนหรือนส5นะคะ เป็นหนังสือแสดงการสอบสวนเพื่อออกโฉนดที่ดิน เป็นหนังสือแสดงให้ทราบว่าได้มีการสอบสวนสิทธิ์ในที่ดินแล้ว
ครับผม
สามารถจดทะเบียนตามประมวลกฎหมายที่ดินได้ ใบไต่สวนไม่ใช่หนังสือแสดงกรรมสิทธิ์นะคะคุณผู้ฟัง แต่สามารถจดทะเบียนโอนให้กันได้ค่ะ
ถ้าที่ดินมีใบไต่สวนและมีหนังสือรับรองการทำประโยชน์แสดงว่าที่ดินนั้นนายอำเภอได้รับรองการทำประโยชน์แล้วครับ
ค่ะ
เมื่อจดทะเบียนโอน จะต้องจดทะเบียนในหนังสือรับรองการทำประโยชน์ก่อนนะครับ แล้วจึงมาจดแจ้งหลังใบไต่สวนครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้ากรณีใบไต่สวนไม่มีหลักฐานที่ดินใดๆและเป็นที่ดินที่นายอำเภอยังไม่ได้รับรองการทำประโยชน์ครับ คุณผู้ฟังจะจดทะเบียนโอนกันไม่ได้นะครับ เว้นแต่ เป็นการจดทะเบียนโอนมรดกครับผม
อืม ค่ะ
ครับตอนนี้ เราก็พูดถึงเนื้อหากันไปพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมว่าตอนนี้เรามาพักฟังเพลงเพราะๆกันให้ชื่นใจกันดีกว่าครับผม
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงเนื้อหาที่น่าสนใจกันต่อในช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกับรายการตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 กับดิฉันพันนิกาและคุณภาวินในช่วงที่2นี้ค่ะ
ครับสำหรับในช่วงที่2นี้นะครับ เป็นเอกสารสิทธิที่ดินที่คุณผู้ฟังหลายๆท่านค่อนข้างคุ้นหูนะครับ นั่นก็คือ โฉนดที่ดินหรือน
ค่ะ
ส.4 ครับผม
ค่ะ
โฉนดที่ดินหรือนส.4 คือหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดินครับ ซึ่งออกให้ตามประมวลกฎหมายที่ดินปัจจุบัน นอกจากนี้ ยังรวมถึงโฉนดแผนที่โฉนดตราจองและตราจองที่ว่าได้ทำประโยชน์แล้วครับผมซึ่งออกให้ตามกฎหมายเก่าแต่ก็ถือว่ามีกรรมสิทธิ์เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ผู้เป็นเจ้าของที่ดิน ถือว่ามีกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นอย่างสมมูลนะครับ
ค่ะ
เช่น มีสิทธิ์ใช้ประโยชน์จากที่ดิน มีสิทธิ์จำหน่าย มีสิทธิ์ขัดขวางไม่ให้ผู้ใดเข้ามาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินโดยมิชอบด้วยกฎหมายครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับโฉนดที่ดินนั้นนะคะมีประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ
ครับผม
เพราะทำให้เรารู้ตำแหน่งแหล่งที่ตั้งตลอดจนขอบเขตและจำนวนเนื้อที่ของที่ดินแต่ละแปลงได้อย่างถูกต้อง รวมไปถึงยังสามารถใช้เป็นหลักฐานในการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินของตนทั้งต่อรัฐและในระหว่างประชาชนด้วยกันเองอีกด้วยค่ะ และอาจใช้เป็นหลักฐานแสดงทุนทรัพย์หรือหลักประกันในการขอสินเชื่อและกู้ยืมเงินเพื่อนำมาใช้เป็นทุนในการเพิ่มกำลังการผลิตและรายได้เพื่อยกฐานะความเป็นอยู่ให้สูงขึ้นอีกด้วยค่ะ
และนอกจากนี้นะครับ
ค่ะ
การทำนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินที่มีโฉนดที่ดินเช่น การนำที่ดินไปซื้อขาย
ค่ะ
ยกให้ แลกเปลี่ยน จำนอง ขายฝาก และอื่นๆนะครับ จะต้องนำไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณสำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ครับ ส่วนการทำนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินที่มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์
ค่ะ
อย่างนส3นส3กหรือนส3ขนะครับ
อืมค่ะ
จะต้องนำไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณ สำนักงานที่ดินอำเภอที่ที่ดินตั้งอยู่ครับ
ค่ะ
การทำนิติกรรมนั้น จึงจะมีผลตามกฎหมาย เว้นแต่ได้ยกเลิกอำนาจนายอำเภอเกี่ยวกับการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมครับ จะต้องไปจดทะเบียนณสำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ครับผม
ค่ะและนอกจากนี้นะคะเอกสารแสดงสิทธิ์ข้างต้นที่กล่าวมาแม้จะแสดงถึงการเป็นผู้มีสิทธิ์ที่ดีกว่าบุคคลอื่นแล้วก็ตามหากคุณผู้ฟังปล่อยที่ดินให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าไม่ทำประโยชน์ในที่ดินกล่าวคือนะคะถ้าเป็นที่ดินที่ มีโฉนดที่ดินหากปล่อยทิ้งไว้นานเกิน10ปี และที่ดินมีหนังสือรับรองการทำประโยชน์ปล่อยทิ้งไว้นานเกิน5ปีติดต่อกัน ที่ดินดังกล่าวอาจจะกลับมาเป็นของรัฐตามกฎหมาย โดยอธิบดีกรมที่ดินมีอำนาจขอศาลเพิกถอนเอกสารสิทธินั้นๆได้ค่ะ
ใช่แล้วครับ และนอกจากนี้ถ้าหากปล่อยให้บุคคลอื่นครอบครองโดยสงบเปิดเผย โดยมีเจตนาเอาเป็นเจ้าของ โดยท่านไม่เข้าขัดขวางสำหรับที่ดินที่มีโฉนดที่ดินนะครับ เป็นเวลา10 ปีติดต่อกัน บุคคลที่เข้าครอบครองนั้นก็จะมีสิทธิ์ไปดำเนินคดีทางศาล เพื่อให้ศาลมีคำสั่งให้บุคคลดังกล่าวได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นโดยการครอบครองได้ครับ
อืม ค่ะ
ส่วนที่ดินที่มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์ อย่างนส3นส3กและนส3ข
ค่ะ
อาจเสียสิทธิ์ได้เมื่อมีบุคคลอื่นเข้าแย่งการครอบครอง หากผู้ทรงสิทธิ์เดิมไม่ได้เรียกการครอบครองกลับคืนมาในระยะเวลา1 ปีก็จะเสียสิทธิ์ไปครับ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อที่ดินของท่านมีเอกสารสำคัญดังกล่าวอยู่แล้ว ก็ควรทำประโยชน์และดูแลรักษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ค่ะ
ที่ดินก็จะเป็นของท่านและเป็นมรดกที่มีค่าให้แก่ทายาทของท่านต่อไปครับ
ค่ะเอาละค่ะก็วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าได้ความรู้กันไปพอสมควรเลยล่ะค่ะเกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์ที่ดินซึ่งเรียกได้ว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะถ้าเราไม่มีเอกสารเหล่านี้ ที่ดินที่เราใช้อาศัยหรือทำมาหากิน อาจถูกแย่งที่ดินตรงนั้นได้ครับ
ค่ะ
และจะทำให้เราเดือดร้อนครับผม
อืมค่ะ
คุณผู้ฟัง
ถูกต้องค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังและขอขอบคุณอาจารย์สาลินีผู้รุ่งเรืองผลอาจารย์ที่ปรึกษาตราชูคู่ชาวบ้านและผู้ช่วยศาสตราจารย์อัษฎายุทธผลภาค อาจารย์ผู้ตรวจบทรายการประจำสัปดาห์นี้ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 และคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ได้ให้การสนับสนุนรายการตราชูคู่ชาวบ้านมาโดยตลอดค่ะ
ครับ และถ้าหากคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรืออยากจะติชมรายการ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมาย
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ผ่านทางคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 239 ถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50200 ครับ หรือโทร 053-942909 ครับ
ค่ะ
หรือทาง Facebook ครับผม ค้นหาพิมพ์คำว่า ตราชูคู่ชาวบ้าน คุณผู้ฟังจะเจอแฟนเพจครับ ซึ่งเป็นอีกช่องทางในการติดต่อกับรายการนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการตราชูคู่ชาวบ้านได้ ทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่ง ถึง2ทุ่มโดยประมาณครับ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ